ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว อ้าวโอเคเอาชีวิตรอดกลางทุ่งนานะฮะ ตกเย็นมาก็หาแนวกินแลง ตื่นเช้ามาก็หาแนวกินเช้าเอาวะ <laughs> หลังจากที่เราไป เดินเลาะกลางทุ่งนามานะฮะ เราจะได้อันนี้มา มันคืออะไรไม่รู้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกมันทอมหรือเปล่า ทอม เราได้ทอมมา Tom and Jerry <laughs> มั่วชิบหายเลย ตัวเล็กมากนะฮะ หัวมันเท่า นิ้วโป้งข้าพเจ้าเลย โอเค ทำไงดีล่ะมาเนี่ย ที่แรกว่าจะผัดกะเพราแหละ แต่วันนี้ขอแบบบ้านนอกบ้านนอก กินแบบสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะฮะ เอาเดี๋ยว เอา อันดับแรก เทลงไป สักหน่อย เทนะฮะ แล้วก็ราดลงไปเลย โอเค หมักเราใช้บรันดีในการหมักนะฮะ จากนั้นก็ตามด้วย กระเทียมตะไคร้พริกไทยดำ ไม่ใช่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ <laughs> เรียกตะไคร้พริกไทยดำ อะไร แวบเสียงขวกโคกขวกขวกขวกมาเลย สถานปัตตภีแน่งานนี้ อืมเกลือนะฮะ เกลือลงไปนิดหน่อย เกลือลงไปนิดหน่อยนะฮะ เกลือเสร็จก็ ซีอิ๊วขาวสักหน่อยนะฮะวันนี้เต็มสูตรหน่อย โอเคแค่นี้พอ จากนั้นเราก็ กลิ่นฟุ้งหอมมากเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุก เคล้าให้เข้ากันคลุกฉันให้เข้าเธอว่าเลย คลุกแล้วอย่าละเมอว่าเลยกินแล้วก็นอนอยู่บ้าน อย่าทะเลถลาย อันนี้เราจะไว้ทอดนะฮะ โอ้โหกลิ่นแบบโอ้ฉุนขึ้นมาเลย เอา หอมมากเลย กินดิพิสดารพิลึกกึกกือเลย <laughs> เอาโอเคเราหมักไว้ก่อนสัก ครึ่งชั่วโมงนะฮะให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนโอเค รอการหมัก ของเราไว้นะฮะ เรามาหาอะไรทำเพิ่มเติมนิดหน่อย เผื่อจะได้ แบบกินแต่ กินแต่โปรตีนเนี่ยบางทีมันย่อยยากนะฮะ เราก็ หาผักมากินหน่อยนะฮะ และ ลงไป อันนี้คือขี้เหล็กนะฮะ ผักขี้เหล็กเราไปต้ม สักน้ำหนึ่ง สำหรับผมเนี่ยจะต้มน้ำเดียวนะฮะเพราะว่ากินจืดเกินไปก็ไม่อร่อยต้องมีรสขมด้วยต้มน้ำหนึ่งแล้วก็บีบ อ่าต้มน้ำร้อนเสร็จใช่ไหมฮะแล้วก็มาใส่น้ำเย็นแล้วก็บีบบีบมาบีบน้ำอะไรมันออกแล้วก็มันจะเป็นก้อนแบบนี้นะฮะพอเรามาบีบออกนะฮะโอเค พริกกระเทียม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะฮะส่วนใบมะกรูดไม่ต้องใส่นะฮะแต่บางคนชอบใส่ก็ไม่เป็นไร คนละสูตรกันแต่ผมใส่แค่นี้พอ นะฮะ จากนั้นก็ใบย่านางนะฮะน้ำใบย่านางไม่ใช่ใส่ใบย่านางนะอย่าอย่าฟังผิดน้ำใบย่านางโอเค ลงไปเลย อ่าโอเค ใส่น้ำใบย่านางปุ๊บใช่ไหมฮะเราปรุงเลยนะฮะ ปรุง แป๊บนึง ปลาร้าเราเนี่ยมันหมดเร็วมากเลย เอาใส่ปลาร้าลงไปให้มันเป็นกลิ่นนะฮะถ้ามันไม่นั้นพอเราค่อย มาใส่น้ำปลาทีหลังนะฮะใส่น้ำปลาเลย ลงไปเลย ใส่ไปเลย โอ้ยปลาร้าเราหมดได้ยังไงเนี่ย เสียหายเลยเอาใส่โตมลงไปน้ำแล้วไปสดถึงยังเด้อ โอเคใส่แค่ปลาร้าพอนะฮะ ใส่ปลาร้าเสร็จก็ แล้วเราใส่ปลาร้าก่อนแรก พอใส่ปลาร้าเสร็จก็ ปิดฝาเลย แล้วก็ ก่อไฟ โอเค ไว้แล้วก็รอให้มันสุกมันเดือดมันหอมนะฮะโอเครอไปเลย แล้วงั้นเราค่อยมาทำ หนูนาย่างสูตรพิเศษกันนะฮะโอเค ค่ำคืนฉันยืนเดียวดายยืนไม่มีความหมายเพราะค่อยหิวข้าวเปล่าวะ โอเคนะฮะเมื่อกี้เรา ปรุงด้วยน้ำปลาร้าแล้วใช่ไหมฮะ กำลังดูเดือดไปก่อนเลยปรุงด้วยน้ำปลาร้านะฮะเดี๋ยวดูเช็ค เช็คความเค็มก่อน โอเค ปลาร้าเราอาจไม่พอนะฮะ เติมน้ำปลาลงไป นั่นแหละ น้ำปลาเสร็จก็ ผงนัวลงไป <laughs> ผมว่าไม่อร่อยเลย แล้วก็ อีกที ดูดิปลาร้าพอไหมมาเนี่ย ไม่พอนี่ตายแย่เลย เราต้องใส่น้ำปลาร้าให้มันชูแบบเป็นกลิ่นขึ้นมานะถ้าน้ำปลาร้าไม่พอเนี่ยโอ้ไม่อร่อยเลย พูดถึงแกงขี้เหล็กเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ได้ใส่หนังวัวไม่ได้ใส่แคบหมูไม่ได้ใส่อะไรนะฮะกินแค่นี้เพราะว่าเรามีโปรตีนจาก ไอ้ หนูนาที่เราหมักไว้อยู่แล้วนะฮะโอเค เริ่มมีความใกล้เคียงแล้ว เริ่มมีความใกล้เคียงแล้วโอเค นี่เลย ใบแมงลักลงไปเลย ใส่ในกลางต้นต้นนี่แหละใส่ไป นั่นแหละ ใบแมงลักลงไปเลย มีกลิ่นขึ้นมาอีกนิดนึง โอเคใช้ได้เคี่ยวอีกสักหน่อยนะฮะ อ้าวโอเคนะฮะหลังจากที่เราหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ เราก็ ตั้งกระทะแล้วก็ รอน้ำมันให้ร้อนประมาณนึงนะฮะแล้วเราก็ทำการทอดเลยนะฮะ นี่คือการทอด ครั้งแรกของข้าพเจ้า โอ้โห รีบเลยนะ อ้วก มันจะกระเด็นเลยแบบมากันไป ตะไคร้พริกไทยดำเป็นไง บันเทิงแน่งานนี้ อ่าโอเค อ้าว ตามสภาพนะฮะ น่าจะแซ่บแล้วโอเค อ้าว ได้เวลากินข้าวแล้วนะฮะเพียวๆเลย แกงขี้เหล็กแบบเพียวๆแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ แสบบู <laughs> น่าจะเหลือสาดทิ้งให้หมาพอดี แทนแทน แทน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  <laughs> เอาโอเคได้เวลากินข้าวแล้วนะฮะโอเคเอาโอเค อันนี้คือหนูกระเทียมพริกไทยนะฮะ <laughs> เราหนูเราทอดแหละอันดับแรกแล้วก็สีกวกสีกวกก่อน วับขึ้นมาอย่างนี้โอ้ยฉีกขึ้นมาแบบเราใจมาก ว้าว คล้ายๆไก่ทอด หาดใหญ่เนาะ <laughs> เอาจวดก่อน จวดแบบไหนเอาโอเค เอาข้าวเหนียวปั้นกันให้ติดนะฮะแล้วก็จังสีเลย เอานั่นละ รสชาติ ทะลุดาวอังคารเลย มันบ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนที่ ทำกับข้าวนี่ อร่อยมากเลยนะฮะแม้แต่หาง หางของมันเนี่ยฮะยังแซ่บเลย อืม มันจะหาไม่กินยังบ่จะว่า อ้าวโอเค อ้าว มาแล้วลูกผู้ชาย พันดีขี้โมขี้โม ว้า เอา ซัดเลยนะฮะ สุกในเหล้าไม่เท่ากินนั่งกินข้าวอยู่บ้านเพราะว่าออกไปนอกบ้านไม่ได้เพราะว่า <laughs> เสี่ยงกับโควิดมากเลยนี่นะเทปนี้บันทึกไว้ ตั้งแต่ เทปก่อนก็มีนะฮะ กินข้าวอยู่บ้านทำเองกินเองนักเลงพอยอมขี้แตกดีกว่าทำแดกไม่เป็นนานวะหลอกแบบ หม่อมถนัดอะไรก็ไม่รู้แต่ค่อยเนี่ยหม่อมถนัดโม้ ต้องไว้ก่อน โอเค อันนี้คือ เห็นแต่ถ้วยนะฮะแต่มันคือ อาหารเพื่อสุขภาพนะฮะมันเป็นผักนั่นแหละก็เรียกบ้านนอกเอ่อเมืองนอกเรียกซุปซุป ยังเอเละมากเงินซุปหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ <laughs> เดาเอานะฮะอันนี้คือซุปขี้เหล็ก เรียกแบบบ้านๆเลยว่า แกงผักขี้เหล็กนี่แหละคู่บา <laughs> โอเค จังสีเลย ฮะขมขมอำลำ อำลำคืออะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ขมมากเกินไปไม่ได้ขมน้อยเกินไปขมแบบพอดีพอดีเขาเรียกขมอำลำแต่มากนะเขาว่าอำลำคืออะไร <laughs> เอาอะไรผู้มัก โอเค ต้ม ก็ ต้ม จืดเกินไปนะฮะ ต้มจืดเกินไปอันนี้ยังไม่ขมนะฮะ แต่ก็โอเคถ้าคนแบบกินทั่วไปเนี่ย รสชาติแบบเนี้ยพอดีเลยนะฮะแต่ค่อยก็ ขอรสชาติขมอีกสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าผม ชอบกินขมๆชอบเพราะชอบขมแบบอำลำ <laughs> เอาโอเคสดเลย ต้องเป่าก่อนเพราะว่ามันมันร้อนมาก อืม ใช้ได้เลย อืม เป็นเพราะว่าเราใส่ผงชูรสเยอะ นัวขึ้นมาเลย <laughs> ใส่ผงชูรสก็นัวขึ้นมาเลยนะฮะ นี่คือหนู หนูนาหนูพุกหนูซิงนะฮะ เราก็ออกไปตามล่ามาเราไม่รู้ว่าเป็นหนูอะไรล่ะเรายิงอย่างเดียวเลย หนังกระติกใส่ปะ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 มาเนี่ยตกลงมาได้สองตัวนะฮะ ตัวนี้ก็เทส ไปแล้วตัวนี้ก็ยังไม่ได้เทสนะฮะ เราต้องกินตรงไหนก่อน เราไปทอดกระเทียมพริกไทยนะฮะ นี่คือกระดูก สีกวกสีกวกเลย คำว่าสีกวกคืออะไร <laughs> ต้องไปหาในพจนานุกรมนะฮะอันนี้ก็ฉีกมาเลย นะนี่สีกวกสีกวก โอเค อะไรนะ ตะไคร้พริกไทยดำอะไรก็ไม่รู้กับตะไคร้พริกไทยดำโอเค นะ สู่แกงผักขี้เหล็กเข้ามาโน่นมาเนี่ย ทำใจเลยกลัวไม่อร่อย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผงชูรสนะฮะอันนี้ใส่ผงชูรสอันนี้ไม่ได้ใส่ผงชูรส เอา ขอมาไม่ใช่ใครขอมาวะ <laughs> เอา ขอมาจัดไป หนูสิงทอด กระเทียมพริกไทยโจ๊ะโจ๊ะ ว้ามันไม่ได้แซ่บที่หนูเลย <coughs> มันแซ่บที่เราเป็นคนหมักเองเพราะว่า เราเนี่ยสูตรหมักเรามันทะลุจักรวาลอยู่แล้วนะฮะ โอเค นั่นแหละ ที่เรียกว่าจะผัดกะเพราที่เรียกว่าจะอ่อมคิดไปคิดมาเดินไปเดินมาเนี่ย ผัดกะเพราดีกว่าเอาไปมาก็มา ลงท้ายที่ ทอดกระเทียมนี่แหละฮะ ทำอย่างอื่นมากพอแล้วย่างก็ย่างกินมาเยอะแล้วนะฮะ ทอดกระเทียมพริกไทยสูตร ชาย สูตรชายนิรนามทำเอง กินเองนักเลงพอโหเลยรอแบบมาอีกยอมขี้แตกดีกว่าทำแดกไม่เป็นเอาโอเค อืม โอเค แค่นี้แหละบ๊ายบาย เนี่ยแสบกระโมงนี่แหละคู่บาย เดินเซ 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 เดินเซแล้วก็ก้มต่ำก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำแล้วก็จกคอฮักครับวะ